ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพอกันคลิปนี้แอดจะลงลาวพัฒนาเนาะ เดินต่อพี่น้องสู่กันต่อมีเขามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะ ไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนว่าเฮาจะลงอ่า กระชับเวลาเพื่อว่าเฮาจะลงให้ได้หลายสูตรที่สุดเนาะค่ะ ค่ะไปเบิ่งคำเตือนเนาะคำเตือนทางช่องทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางจับจองสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมาย ทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ลมแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย อ่า หนาวเดือนสามเดือนสี่ เพิ่นว่า ฝนดีแท้ๆเนาะค่ะฝนจะดีว่าซั่น อ่าฝนดีโลดเด้อจะว่าจะเอาลมมานำเนาะค่ะ อย่าเอาลมมานำ นะคะ ฝนมาโลดว่าแต่อย่าสะเอาลมมานำเนาะพี่น้องเนาะค่ะ มันค่าหัวมันแต่อวยขึ้นเทิงๆเนาะค่ะ สูตรนี้ หลักสิบล่างเมื่อวานเมื่อคืนนี่เขาอยู่ที่เลขสาม หลุดมาแล้วมือหนึ่งเนาะค่ะ หลุดมาแล้วมือหนึ่งเมื่อคืนเขาที่เลขสาม สาม หนึ่งเนาะค่ะสามหนึ่ง พี่น้องแคปเอา วันนี้สิบล่างได้หกหนึ่งเจ็ดได้แอดจะสรุปให้คือเก่าเนาะค่ะ จะสรุปให้คือเก่า ค่ะสูตรนี้ก็หลุดไปแล้วหนึ่งวันเมื่อนี้ได้สาม ศูนย์สามเก้าห้ายังไม่ชนกันเนาะค่ะแคปเอาเด้อค่ะพี่น้อง แอดจะเอาหลักหน่วยลงในคลิปนี้ละค่ะหลักหน่วยล่าง นะคะ ยังไม่ชน สูตรนี้เดินดียังไม่หลุด มือนี้ได้ห้าหกเจ็ด ชนกันละสองสูตรที่เลขห้ากับสูตรนี้ เลขหกกับเลขเจ็ดก็สองสูตรห้าหกเจ็ดอย่างละสองแต้มตอนนี้ที่หลักสิบล่างเดี๋ยวแอดจะสรุปให้คือเก้าพี่น้อง เนาะค่ะสูตรนี้ยังไม่หลุด อ่าสูตรนี้เป็นสูตรเก่า มือขึ้นนี่เขาเลขสามอยู่ค่ะ เขาเลขสามปุ๊บอ่ามันหลุดไปแล้วมือหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง มือนี้ได้แปดหกเจ็ดหกเจ็ดสามแต้มแล้วค่ะพี่น้อง สามใบแล้วนะคะหกกับเจ็ด ไปดูสูตรต่อไปค่ะ สูตรนี้หลุดนะคะสูตรนี้หลุดแต่ว่า วันนี้ได้สามแปดหนึ่งนะคะ สองสูตรนี้หลุดนะคะพี่น้องสองสูตรนี้หลุด หกจะเป็นสี่แต้มได้ปะเนี่ยนะคะ หกจะเป็นสี่แต้ม สี่ใบโอ้ย เนาะค่ะ สี่ใบ เมื่อคืนหลักสิบล่างเขาอยู่ที่เลขสามอยู่ค่ะพี่น้องนะคะ เข้าที่เลขสาม สี่สูตรนี่ชนกันอยู่ที่เลขสามพี่น้องเอาแอดจะยกกล้องให้เบิ่ง สี่ใบนี้ชนกันที่เลขสาม มือนี้ชนที่ตัวใดชนที่เลขเจ็ด ที่เลขหกเนาะค่ะหกกับเจ็ดทั้งสามสูตรเลย นอกนั้นก็ ปะปลายไปเนาะค่ะ หกกับเจ็ดที่นี่เนาะค่ะ สองสูตรนี้ มีตัวใดแน่ สูตรนี้หลุดไปแล้วหนึ่งวันมีสามแปดหนึ่งเนาะค่ะ บอกเข่าพี่น้อง สูตรทั้งรางมีอย่างที่มันชนนะคะ ห้ากับหกนะคะหกเท่ากับว่าหกจะสี่สูตรนะคะพี่น้อง ไปแล้วนะคะหลุดแล้วไปเลย นี่ค่ะพี่น้องค่ะได้ยกกล่องให้ไหมมันล่มค่ะ สองมือคุบกับว่าท่านล่มแห้งเนาะค่ะ ชนหกอยู่สามสูตรเอาสูตรที่เดินเนี่ยล่ะเนาะนับเอาตัวสูตรที่เดินเนี่ยล่ะ เอาไปใส่ละสูตรที่เดินนี่ไงคะ ออกว่าเปิดเนาะค่ะ สูตรที่เดิน อันนี้แค่สามตัวค่ะพี่น้อง เอาพี่น้องแคบเอาเราไปขยายเบิ้งเอานี่ล่ะค่ะเวลาเห็นงานก็จะมุนอุยปุยยังสิล่ะ ชนหกสามสูตรชนเจ็ดสามสูตรหลักสิบล่างฟันไว้ที่เลข หกกับเลขเจ็ดเนาะค่ะพี่น้อง อ่าใบไต่มีหยังแอดนั่นใบไต่มีเลขหกอยู่ค่ะ นะคะ เฮาเอาแต้มเอาเอาไว้เขียนไว้ที่หกก่อนเนาะค่ะ หลักสิบล่างหกกับเจ็ดเฮาทำการบ้านไปพร้อมเพราะว่าถึงเวลาเฮาจับสิบหน่วยประกบบนล่าง มันสิได้จับง่ายๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะมันสิได้จับง่ายๆอ่ามือว่านนี่มือคืนนี่เฮาจับได้ที่คู่บนหกสี่เนาะค่ะหลักหน่วย หลักหน่วยของเฮารู้สึกว่าจะเข้าสูตรเดียวพี่น้องนะคะ สูตรนี้ เข้าสูตรเดียวคือสูตรนี้พี่น้องแคปเอา มันสิเดินให้ต่อบ่วันนี้มีเก้าสองสี่สามเนาะค่ะ เก้าสองสี่สาม อ่ามีตั้งแต่สูตรคัดบัดที่นี่แอดเอาสูตรอายุสั้นที่สุดออกมากันนะ เฮ็ดได้มือเดียวมือที่สองเอาลงมาขึ้นเวทีเลยเอา พี่น้องไปเบิ่งน้ำกันเนาะค่ะ สูตรนี้ สั้นซ้ำนี่เลยค่ะไม่มี บ่มีหลายก็นี่บ่มีหน่อยก็นี่มีเท่านี้เนาะค่ะพี่น้องมีเท่านี้ หน่วยล่าง หนึ่ง สิเดินต่อบ่ เอา ชนกันบ่ค่ะชนกันที่เลขสองกับเลขสี่พี่น้องเบิ่งไว้เด้อ สองกับสี่ นะคะ ชนสองกับสี่แล้ว นะคะ ไปดูสูตรที่ สามเนาะค่ะ ไปดูสูตรที่สาม เอาสั้นที่สุดนะคะได้ห้ากับหนึ่ง หลักหน่วยเข้าที่เลขหนึ่ง มื้อนี้ได้สองกับแปด ชนที่เลขสองแล้วสามสูตรเด้อค่ะพี่น้องเลขสองชนแล้วสามสูตรนะคะ เดี๋ยวจัง จังว่างให้เบิ้งเทียบให้เบิ้งเนาะค่ะ ไปดูสูตรนี้ค่ะ สูตรนี้ได้เก้าศูนย์หนึ่งหลักหน่วย เข้าไปแล้วที่เลขหนึ่ง สิเดินต่อบ่หลักหน่วยล่างเนาะค่ะ ชนเลขสองแล้วสี่สูตร นะคะ บ่แม่นคัดเอาแต่ตัวชนเด้ค่ะพี่น้องเอาสูตรถ้าสูตรอายุสั้นก็คือเอาสั้นน้ำกันหมดนะคะก็สั้นมันสีบ่เกิง เนาะค่ะพี่น้องก็สั้นมันสีบ่เกิงกัน นะคะ ถ้าสั้นก็คือสั้นน้ำกันหมดเลยเนาะค่ะ ก็สั้นมันสีบ่เกิง ไปดูสูตรที่สี่นะคะไปดูสูตรที่สี่ ได้หนึ่งกับสี่เข้าที่เลขหนึ่ง ที่หลักหน่วยล่างเมื่อนี้ได้ศูนย์กับสาม เอาสูตรระยะซ้ำนี่ขึ้นบางขนาดเวทีเนาะค่ะพี่น้อง อาเทียมันแก้เคล็ดได้นะคะ อาเทียมันแก้เคล็ดได้ นะคะสูตรนี้ได้ศูนย์กับสาม สูตรนี้ได้ที่ ศูนย์หนึ่งสองเนาะค่ะ สูตรนี้ได้ สองกับแปด โอ้เลขศูนย์ก็มีอยู่สามตัวพุ่นเด้อพี่น้องอย่าประมาทเด้อค่ะ นะคะ ชนสองหนึ่งสองสามสี่เอาลงหาใบเอาให้แคบ ชนสองอยู่สี่ใบพี่น้อง ศูนย์สามใบ สามมีสองใบ แอดจะฟันศูนย์กับสองไว้ที่หลักหน่วยล่างกันแล้วกัน เนาะค่ะพี่น้องจะเห็นชอบน้ำแอดบอนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง นะคะ ศูนย์สามใบนะคะ เอาแคปเอาเลยดิเนาะค่ะแคปเอาไป แคปเอาแล้วหลักหน่วยล่างเนาะค่ะ เวลาท่าน บ่ท่านด้วยค่ะ อันนี้คือสูตรที่พันได้ลด นะคะ สี่ กับมีอยู่เด้อพี่น้องนะคะ สี่กับมีคือกัน เอาให้พี่น้องเบิ่งไกลๆนะคะ หลักหน่วยล่าง สองศูนย์สี่นะคะ จับไปที่สองศูนย์สี่สักก้อนนะคะ สามกะ ก็มีจักโตพี่น้องสี่สอง เอาฟันสองไว้สักก้อนจังว่ากันไหมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะจังว่ากันไหม สูตรนี้ที่ยังไม่หลุด ที่หลักหน่วยล่าง สูตรหลักสิบล่างล่ะเด้อเอามาประกบสูตรที่มันยังเดินอยู่เพื่อพี่น้องอยากเอาไปจับเองเนาะค่ะเพื่อพี่น้องอยากเอาไปจับเอง พี่น้องมักสูตรนี้ป่ะเนี่ย หลักสิบล่าง งวดว่าหันมันกับประกบกันเข่าอยู่เด้งวดก้อนกับหาซีอยู่เด้ค่ะ หนึ่งแต่ว่างวดทัดขึ้นไปสูตรนี้รุดเนาะ รุด แต่งวดที่มันจับกันได้เนาะค่ะพี่น้องเบิ่งเด้อ นะคะสามหนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง พี่น้องแคปเอาสองสูตรนี่แหละเอา หลักสิบแปดหกสองเจ็ด หลักหน่วยเก้าสองสี่สาม แคปเอาค่ะ มันประกบกันเข้ามาสามงวดติดอยู่พี่น้องเนาะค่ะ สามงวดติดอยู่ว่าสิเดินต่อบ่เนาะค่ะ เอาพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ แคปเอาพี่น้องเวลาถามหาแอดพิมพ์ตัวเลขมูนี่ลงเด้อเพราะว่าแอดอยู่กับตัวเลขมันหลายเกินที่จะจำได้เนาะค่ะต้องใส่อ่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ อ่าเพื่อตอกย้ำความชัดเจนให้แอดจะได้ค้นหาง่ายๆเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้สากรพอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ